การตัดคนมีพิษออกจากชีวิต คือการรักตัวเอง ไม่ใช่การเกลียดใคร ในช่วงหนึ่งของชีวิต เราทุกคนล้วนต้องเคยเผชิญกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่คนในที่ทำงาน บางคนทำให้เราหัวเราะ แต่บางคนกลับทำให้เรารู้สึกหมดคุณค่าในตัวเอง บั่นทอนความมั่นใจ และบีบให้เราต้องใช้ชีวิตอย่างระแวดระวังทุกคำพูด ทุกการกระทำของตัวเอง หลายคนยอมทนอยู่กับคนมีพิษ เพราะกลัวคำว่าเห็นแก่ตัว กลัวว่าจะถูกมองว่าใจร้าย หรือเกลียดเขา แต่ความจริงแล้ว การตัดใครบางคนออกจากชีวิต ไม่ใช่เพราะเราเกลียดเขา แต่เป็นเพราะเราเริ่มรักตัวเองมากพอ ที่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเราอีกต่อไป คนมีพิษในชีวิต ไม่ใช่แค่คนที่พูดจาร้าย แต่คือคนที่ทำให้เราสงสัยในคุณค่าของตัวเอง คือคนที่เวลาคุยด้วยแล้วเหนื่อยใจ คือคนที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาใจเขาอยู่เสมอ คือคนที่ไม่เคยฟัง แต่กลับตัดสิน คือคนที่อยู่ใกล้แล้วเรารู้สึกเหมือนตัวเล็กลงเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้สะสมและกัดกินหัวใจเราโดยไม่รู้ตัว จนบางครั้ง เราลืมไปแล้วว่า เราเคยยิ้มได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องฝืน การเลือกเดินออกมาไม่ใช่เพราะใจแคบ แต่เพราะเราเริ่มเข้าใจว่า พื้นที่ของใจเรามีค่ามากกว่าจะยกให้ใครก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องเก็บทุกคนไว้ในชีวิต โดยเฉพาะคนที่เข้ามาเพื่อทำลายความสงบของเรา และการตัดใครบางคนออกจากชีวิต ไม่จำเป็นต้องมีดราม่า ไม่ต้องมีการทะเลาะหรือโกรธแค้น บางครั้งแค่ถอยออกมาเงียบๆ ก็เพียงพอเพื่อรักษาความสงบในหัวใจของเราเอง การรักตัวเองคือกล้าเผชิญกับความจริงว่า ความสัมพันธ์บางอย่างมันไม่ดีต่อเราอีกต่อไปแล้ว แม้เราจะเคยมีช่วงเวลาที่ดีร่วมกัน แต่หากวันนี้ความสัมพันธ์นั้นเต็มไปด้วยความอึดอัด ความไม่สบายใจ ความไม่เท่าเทียม เราก็มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเลือกปล่อยมือ ไม่มีใครรักคุณได้ดีเท่ากับตัวคุณเอง และไม่มีใครสมควรได้รับความรักจากคุณ ถ้าเขาไม่เคยเห็นคุณค่าของมันเลย สุดท้ายนี้ หากคุณกำลังลังเลว่า ควรจะตัดใครบางคนออกจากชีวิตหรือไม่ ลองถามตัวเองว่า เขาทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง หรือทำให้คุณรู้สึกแย่ เมื่ออยู่กับเขา คุณเป็นตัวของตัวเองได้ หรือแค่พยายามไม่ให้เขาไม่พอใจ คุณรู้สึกเบาสบาย หรือหนักอึดอัดเมื่อคิดถึงเขาคำตอบที่ได้จะบอกคุณว่า คุณควรรักษาเขาไว้ หรือควรรักษาหัวใจของตัวเอง เพราะการตัดคนมีพิษออกจากชีวิต คือการแสดงความรักต่อตัวเอง ไม่ใช่การประกาศความเกลียดใคร แต่คือการเลือกความสงบแทนความวุ่นวาย เลือกความจริงใจแทนการเสแสร้ง และเลือกคุณค่าในตัวเราเอง แทนการยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อใครที่ไม่เคยเห็นมันเลย จงรักตัวเองให้มากพอ ที่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายหัวใจดวงนี้อีกต่อไปเลย บางครั้ง การตัดใครบางคนออกจากชีวิต ไม่ใช่เพราะเราใจร้าย แต่เพราะเราเริ่มใจดีกับตัวเองมากพอ คนที่ทำให้คุณเหนื่อย ไม่สมควรอยู่ในพื้นที่หัวใจของคุณ คนที่ทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ไม่ควรมีสิทธิ์ชี้นำความรู้สึกคุณ การเดินออกจากความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยพิษ ไม่ใช่การพ่ายแพ้ แต่มันคือชัยชนะเล็กๆ ของคนที่เริ่มเข้าใจว่า หัวใจของตัวเอง สมควรได้รับความสงบมากกว่านี้ คุณไม่ได้ใจร้าย คุณแค่เลือกหยุดทำร้ายตัวเองด้วยการทนอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าคุณ และวันใดที่คุณกล้าบอกตัวเองว่า พอแล้ว ฉันขอเลือกตัวเองก่อน นั่นแหละ คุณได้เริ่มต้นรักตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ